วิเคราะห์ภาษาญี่ปุ่นไม่ชัดของ Todoroki Hajime VTuber จาก hololive ที่ขึ้นชื่อว่าออกเสียงภาษาญี่ปุ่นที่ฟังได้ยากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือ Todoroki Hajime ครับ ยากถึงขั้นขนาดคนญี่ปุ่นยังฟังไม่ออกเลย และตัดไปทำเป็นคลิปยากที่สุดเหมือนกัน เพราะไม่รู้ว่าจะถอดคำของเธอยังไงดี
여도 되자 왜야? 엄마 쓰고면 왜야? 여도 되라 문자. 아리가또。
จนเมื่อปีก่อนครับ มีช่องของคนญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า minerva scientia ได้ทำคลิป Todoroki Hajime no 発音の言語学的考察ออกมาครับ ซึ่งผมจะอธิบายคลิปของเขาในแบบไทยๆ มาให้รับชมและรับฟังกันครับ แต่ขอบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์นะครับ เป็นเพียงแค่content creator คนหนึ่งที่รู้ภาษาญี่ปุ่นประมาณหนึ่งครับ ดังนั้นถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอประทานโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลย 1. ในการพูดของเธอจะมีอยู่ 2 พยัญชนะใหญ่ ๆ ที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนั่นก็คือ พยัญชนะแถวสะก็พวกสะชิซึเซโซมันจะกลายเป็นเสียงตะ ส่วนเสียงพยัญชนะแถวดะดิรุเรโรจะกลายเป็นเสียงดะ หรือบางทีก็จะกลายเป็นเสียงยะได้ด้วยเช่นกันครับ ตัวอย่างอุเรชิแปลว่าดีใจมีความสุขเนี่ย มันจะเพี้ยนจากตัวอึเป็นยูเดี๋ยวอธิบายเรื่องสระนี้ทีหลังนะ ตัวเดะซึ่งอยู่ในแถวดะก็จะเป็นเยส่วนชิอิรวมเป็นชีนะ อยู่แถวสะจะเป็นจะรวมกันเป็นเยเดจะแบบนี้ครับ
おじちゃ、おじちゃ。
2. ตัวสระถูกเปลี่ยนเสียงตามตำแหน่งของประโยคหรือคำครับ อย่างเช่นแถวในคำนี้อีเป็นอีเอเป็นเยอึเป็นอือโอเป็นโอ มีเปลี่ยนไม่มาก แต่ถ้าเป็นแถวท้ายประโยคหรือท้ายคำจะเป็นแบบนี้อีเป็นยะเอเป็นแยหรือยะอึเป็นยือนี่ไงนี่ไงที่เพิ่งเล่าไปจำได้ไหมโอเป็นเออส่วนท้ายสุดอะเป็นอครับผม แล้วที่ตลกคือบางเสียงพวกนี้ที่เพิ่งเห็นและฟังมา มันไม่มีในภาษาญี่ปุ่นนะครับ อยู่ในภาษาอื่นๆนะ ยกเว้นญี่ปุ่นว้ายฮาจิเมะหรือว่านายฉลาดล้ำไปแล้ว เอาภาษาที่ไม่มีอยู่จริงมาออกเสียงได้ โอเค เข้าตัวอย่าง 3 คำครับ อย่างเช่นคำว่าไดจิจำได้ไหมครับ อีเป็นยะ ตัวอีในจิที่อยู่ท้ายคำจะกลายเป็นไดยะ
大家，大家。
ต่อมาอามาเอบิตัวเอเป็นแยะและอีในบิตำแหน่งท้ายคำจะเป็นเบียกลายเป็นอาเมเบีย
엄마의 벽, 엄마의 벽。
มาคุโรตัวอึเป็นยือส่วนโดเป็นโด แปลงร่างเป็นอากิโย
마구도, 마구도。
โอ้ยปวดหัว และลิ้นเปลี้ยตามเลยครับ โอเค ท้ายสุดจริงๆ คุณผู้ชมลองฟังประโยคนี้ดูครับ
여도 되자 왜야? 엄마 쓰고면 왜야? 여도 되라 문자。
ผมพูดตรงๆเลยครับ ฟังไม่ออกเลย โดยถ้าเราผันตามหลักที่เพิ่งได้พูดมาเมื่อกี้นี้ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ชัดๆ ก็จะกลายเป็นเฮ優しいじゃんโอ้ยมาซึกุมิโอ้ย優しいやんมุจะเฮใจดีจังเลยนะเว้ย แฟนๆมาซึกุมิเว้ย ใจดีมากๆเลย นั่นแหละครับ กว่าจะแปลงได้ช่างยากเย็นแสนเข็ญ ผมขอคารวะคุณ minerva scientia เลย ที่วิเคราะห์อย่างขั้นเทพแบบนี้ออกมานะครับ ซึ่งคลิปของคุณ scientia จะอยู่ตรงด้านล่าง description นะครับผม และผมเดาได้เลยว่าคุณผู้ชมคงสมองบวมเรียบร้อยแล้ว ส่วนผมก็บวมไม่แพ้กันครับ ถ้าชอบในคอนเทนต์ของพวกเราสามารถกดไลค์ Subscribe แชร์ สมัคร Membership ได้นะครับผม และไว้เจอกันในครั้งหน้านะครับทุกคนจ้าเน่。